Facebook นะครับ เตรียมเปิดตัว Diem และพยายามย้ายฐานการผลิตดำเนินการในประเทศสหรัฐอเมริกา มีเป้าหมายและจุดประสงค์อะไร เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ เราก็มาติดตามนะครับเกี่ยวกับ Mark Zuckerberg นะครับ หรือว่า Diem นะครับ ใครที่ชอบติดตามนะครับคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับ Facebook นะครับ แล้วก็เงินสกุลดิจิตอลนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ที่น่าจะมีการติดตามกันนะครับ เพราะว่า Facebook เนี่ยนะครับ หรือ Diem เนี่ย ก็อาจจะเป็น Stablecoin นะครับ ที่มีการยอมรับในวงกว้างนะครับ ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอัปเดตกันนะครับ ว่าข่าวเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรื่องของข่าวเนี่ย เราจะมาถึงเรื่องของ เท้าความกันนิดหน่อยนะครับ ว่า Diem นะมันเป็นมาอย่างไรนะครับ นั้น Diem เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ ใน เวอร์ชัน Diem นะครับ ก็เปรียบเสมือน Stablecoin นั่นเองนะครับ แต่เป็น Stablecoin ที่ บริษัท Facebook เป็นผู้ออกนั่นเองนะครับ ฉะนั้น Diem เนี่ยนะครับมีทั้งหมด 2 เวอร์ชันด้วยกันนะครับ เวอร์ชันแรกคือ Libra เวอร์ชันที่ 2 คือ Diem ครับ แต่ว่า Libra ตอนแรกเนี่ย ได้ออกมานะครับ และก็ทำให้ ทางประเทศต่างๆเนี่ยนะครับ ค่อนข้างอกสั่นขวัญแขวน มากพอสมควรนะครับ เพราะแนว vision ของเขานะครับ ที่ไปคุกคามทางด้านการเงินนะครับ และเสรีภาพทางการเงินของประเทศอื่นๆนะครับทำให้โปรเจกต์เหล่านี้ได้ถูกปัดตกไปนะครับ เนื่องจากว่า Libra นะครับ 1.0 เนี่ยที่เราเรียกกันนะครับ เขาจะ มีนโยบายคือว่า Libra เนี่ยมันจะทดแทนเหรียญอื่นๆเลยนะครับ เหรียญเงินสกุล ในท้องถิ่นนะครับ Libra สามารถทดแทนได้หมด สามารถที่จะ ผนึกนะครับ และรวมเหรียญต่างๆนะครับ ในท้องถิ่นเป็นหนึ่งนะครับ ขึ้นตรงกับ Libra ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ที่ ทำให้เราเห็นนะครับว่าการที่ Libra เนี่ยนะครับ ได้ตีโจทย์ออกมาผิด เขาก็ไม่หยุด และไม่ท้อใจ ที่จะพัฒนาเวอร์ชันที่ 2 พอมาถึงเวอร์ชันที่ 2 นะครับ กลายเป็น Diem นะครับ ฉะนั้น Diem เนี่ยพลิกโจทย์ใหม่เลยนะครับ โดยที่ Libra 2.0 นะครับ หรือ Diem เนี่ย มันจะสวนทางกันนะครับ มันจะออกเป็น Stablecoin แทนนะครับ และอยู่ใต้การควบคุมของดอลลาร์นะครับ หรือดอลลาร์จะเป็นตัวกำหนดมูลค่าของ Diem สิ่งนี้เองนะครับก็เป็นตัวตั้งตัวตีตัวหนึ่งนะครับ สิ่งนี้เองนะครับก็เป็นอีกความเคลื่อนไหวอันหนึ่งนะครับของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กหรือบริษัท Facebook นะครับ และตอนนี้นะครับในช่วงต้นปีประมาณเดือนกุมภานะครับ หรือเดือนมีนาเราได้ทำคอนเทนต์นี้ไปแล้วนะครับ โดย Diem เนี่ยนะครับวางแผนไว้แล้วนะครับ ว่าเขาเนี่ยกำลังที่จะเปิดนะครับ ตัว Diem นะครับ และเหรียญสกุล Stablecoin นะครับ โดยเขาเปิดตัว Diem นะครับ หรือเหรียญ Stablecoin นะครับ ภายในปลายปีนี้ วางโปรเจกต์เอาไว้แล้วนะครับ เขาก็เลยตั้งมั่นที่จะวางแผนให้เปิดเร็วที่สุดนะครับ แต่มันก็จะมีอุปสรรคอยู่มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบอนุญาตนะครับ และการทำให้ Diem เนี่ยนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ซึ่งในข่าวเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะครับว่าทาง Facebook หรือทาง Mark Zuckerberg คิดอย่างไรนะครับ คือเขาได้ถอนใบอนุญาตจากหน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เพื่อย้ายไปดำเนินการกลับมาที่สหรัฐอเมริกา เขาไม่ได้บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงต้องย้ายมานะครับ ที่สหรัฐอเมริกา แต่เขาบอกจุดประสงค์หลักนะครับ ในการที่เขาย้ายมาในสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่ามีธนาคารเนี่ยที่ชื่อ Selfgate Bank นะครับ เป็นคนที่ออกเหรียญ Stablecoin ของ Diem นะครับ รวมถึงการสำรองเงินดอลลาร์ไปควบคู่กัน คือเปลี่ยนที่ให้ qualify คือเขาเปลี่ยนที่มั่นใหม่นะครับ เพื่อจะหาที่ที่สามารถที่จะช่วยเหลือนะครับ ในการที่จะทำให้ Diem เนี่ยออกมาแบบถูกกฎหมาย ซึ่งอันเนี้ยนะครับ ก็ยังก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ และการกลับมาที่อเมริกาเนี่ย ไม่รู้ว่าทำให้ Diem นะครับ หรือ Libra 2.0 เนี่ย มันถูกต้องตามกฎหมายได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งในประเทศอเมริกาก็มีการโจมตีเกี่ยวกับ เรื่องของเหรียญ ดิจิตอลต่างๆอย่างรุนแรงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำลายก๊าซเรือนกระจกนะครับ ซึ่ง Diem เนี่ยนะครับก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เราต้องติดตามกันนะครับว่าข่าวสารเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง และมันจะสามารถที่จะให้โปรเจกต์ ผ่านในปลายปีนี้ได้หรือไม่ ซึ่งอันเนี้ยนะครับเราก็ต้องไปติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับใครที่เป็นแฟนคลับนะครับของ Facebook หรือ Mark Zuckerberg ก็ต้องติดตามกันและใครที่ติดตามเรื่อง Diem อยู่เนี่ยก็ต้องติดตามกันนะครับติดตามกันไปตลอดและพยายามที่จะหาเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มากพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้า Diem ออกมานะครับใน เร็ววันอันเนี้ยนะครับก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงกระแส ของโลกนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้มากมายมหาศาลและพอสมควรเลยทีเดียว ดังนั้น ผมขอกำลังใจนะครับท่านผู้ชมนะครับที่จะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ Facebook หรือ Diem หรือ Libra 2.0 ได้ก่อนใครนะครับ เราจะมีการอัปเดตสม่ำเสมอทุกๆเดือนนะครับหรือทุกๆครั้งที่มีข่าวนะครับมีความก้าวหน้าเราจะอัปเดตกันตลอด เรามี3ช่องทางนะครับคือ Blockdit Facebook และ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ เราก็ หวังทุกท่านนะครับที่จะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสมบูรณ์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ